สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเราอีกหนึ่งอ้อยแฮดีนะครับ กับรายการใหม่ เที่ยวอีกแล้วบ่อนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดนตรีแคมปิ้งที่อำเภอสิรินธรนะครับ เป็นดนตรีแคมป์นะครับ แคมป์ลุงครั้งที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย ไม่มี แดดสักนิดหนึ่งเลยนะครับ มีแต่ฝนนะครับ วันนี้เราเตรียมตัวมาหนีฝนแล้วนะครับ ดูสมาชิกพวกเรายังไม่รู้ชะตากรรมนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้างวันนี้ <laughs> พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไป ครับใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม แล้วดูบรรยากาศตอนนี้ครับ ดูครับผม มาแล้วครับเมฆครับ ไม่รู้ว่าใครจะไปลงไปกลางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้เรียกว่า สุดยอดครับ สิ่งที่เราต้องการ แต่ดูว่าใครจะ ลงไปกลางเต็นท์นะครับ
จับเก้าอี้ไว้นะ ของเราไม่กระดิกของเราไม่กระดิก
ไม่ได้ ไม่ใช่ หมายถึง ประมาณตั้งแต่ออกแบบ
ผมหลังจากที่ พายุฝนได้มาเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้นะครับ ดูครับผม ไปหมดแล้วนะครับ พายุฝนนะครับ โอ้โหปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้เหมือนเดิมไหม
ปีนี้สุดยอดเลยต้องการแบบนี้แหละ
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ปีนี้เหมือนเดิมสมาชิกใหม่ของเราเป็นไงบ้าง สู้ไหม
ดูดิ
ตลอดทั้งคืนไหม
ของใหม่ของใหม่เอามาทดลอง
โอ้ดูกระโจมครับโอ้โห หลังจากที่เรามีประสบการณ์ปีแรกครับโอ้ปีนี้เรารอดครับแล้วมันอันตราย
เราเก็บนิดหน่อยเลยนะ
ของเข้าไปเสียหายหลาย
อันตรายอะไรอ่ะ
ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละ
แมน
แต่อันนี้
ดีแล้วที่ห้องกลางไปก่อน
อันนี้ผมชินแล้ว
นิยมเข้ามาหาความฝัน บางทีก็สมหวังบางทีก็แสนจะเจ็บช้ำ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ3 ทุ่มแล้ว
สู้ชีวิตครับ
เมื่อกี้ฟังวงวลินขึ้นนะครับ
ผมมาเพื่องาน
แล้ว
ครั้งแรกฮะ
ครั้งสุดท้าย
เป็นไงบ้างวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
อยู่ไหม
มาเพื่องานนี้แหละครับ
อยู่เลย
งานพายุเข้า
ดู แล้วหมดแล้วเป็นไงบ้างวันนี้ รอดไหม
รอด
ไม่น่าจะพร้อมเท่าไหร่ดูเสื้อกันฝนพร้อมแล้ว โอ้
ใช่
โหดูครับวันนี้
แล้วก็
มาแล้วครับมาแล้ววันนี้ ไม่รอดแน่นอนครับมาแน่นอนครับดูครับ ฝนมาแล้วครับ จะเป็นยังไงนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มันดู
โอ้โหรอบสองนะนี้รอบสองนะครับรอบสองแล้วที่ พายุเข้าแบบนี้นะครับ
มันปกป้องข้างในได้
เราต้อง
บอกว่าขี้นะ นักเกียรติอยากได้ชุดนี้
ถ้ารอดคืนนี้เราจะรีวิวนะครับเต็นท์รีวิวไฟคิดนะครับดูครับ ถ้าใคร พายุแบบนี้ และตอนนี้ครับ
มาละเฮ้
รอดไหม รอดไหม โอ้โหดูแต่ละคน โอ้ จับคนละมุม เต็นท์กูจะไปไหมเนี่ย
ได้อยู่
โอ้โห ลมมาจากทางนั้นจริงๆ ลมมาจากทางนั้นจริงๆครับ ดูครับ โอ้โหแล้วมืดมาเลยครับผม มืดมาเลยครับไม่มีเลยครับตอนนี้มืดแล้ว
นะไปช่วงตรงเต็นท์
โอ้โหตอนนี้เช็คบริเวณเต็นท์แล้วครับตอนนี้
ใช่
แบบแรงไม่ถึงเนี่ยคนไม่ใหญ่
ดูเต็นท์ครับเต็นท์มันโค้งมากเลย
โอ้โหดูกระโจมครับทั้งสอง เรียกว่าอยู่ครับกระโจมครับ แนะนำว่าแบบนี้กระโจมอยู่นะครับผม แนะนำไม่ให้ออกกระโจมเลย
แนะนำว่าไปอยู่ในกระโจมดีกว่า
อยู่ในกระโจม
ตอนนี้เราจะมีปัญหาคือเราเข้ากระโจมไม่ได้ เพราะว่ามันรูดซิปสองชั้นอะ
ใช่ไม่เขาต้องไปเข้าทางนู้นหรอก
โอ้โหดูสายฝน
มันมีไฟมาแบบรถข้างหน้า มึงเอากล่องฟ้าเขียวมากี่อัน
มาสองอัน
ครับผม
แล้วความกับว่า
หลังจากที่
ก็อาร์ตตะกี้อยู่หันละ
ผ่านไป1 ชั่วโมง
ก่อนที่ว่า
มันเป็นแบกิวอ่ะพี่แม่
เมื่อกี้ เราก็รอดแล้ว นะครับ เป็นไงบ้าง
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีรอดครับ
ตอนนี้เราหาอะไรกินก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เช ฟน้องแมน
เชื่อแมน
เปลี่ยนเชฟครับเชฟคนเดิมบาดเจ็บไปนะ
โอ้
มันอ่อนแอมันบาดเจ็บแล้ว
<laughs> กูบาดเจ็บแล้ว
เชฟคนเดินไปไหนแมน
บาดเจ็บเลย
ตายไปแล้ว
ตายแล้วไปกับฝน
ไม่เยอะหรอกครับเนี่ย1 2 3 4 5นั่นนี่
เอายังเหรอ แมน
ก็เป็นคุบ
<laughs> กูยังหากบเหรอ
จะเป็นคุบหนู
นี่คุบหนูด้วย
หนูตัวผู้
คุบหนู
อะไรนี้มันยังไม่ได้คิดเล่นเลย
เปลี่ยนจากคุบหนูให้หนูคุบได้ไหม
เอ้ยอันนี้หนูคุบอันนั้นคุบหนูอันนี้หนูคุบ
เมื่อไหร่จะได้กินกุ้งอ่ะ
เมื่อไหร่มึงจะได้กินกุ้ง
เมื่อไหร่จะได้กินกุ้ง
เมื่อไหร่จะได้กินกุ้ง
อะไรนะครับ
คุบหนูได้ไหมคะ
เออ
โปรดอย่ามาทำร้าย ใจกัน อย่าปล่อยให้ความคิดของเธอ โปรดเธอลองใช้ ใจ เธอดู ก่อนจะปล่อยให้ใคร มาเชื่อ ว่าฉันเป็นคนไม่ดี อย่างที่ใครเข้าใจ
อะไรนะเต็นท์นอนใช่ไหม
ไม่ใช่
นั่นนี่สีเขียวนะ
เป็นห้องน้ำ
เอ้า
จะไปนอนได้ยังไงเต็นท์แล้วขนาดนั้นน่ะ
กูนึกว่าเต็นท์เด็ก
โอ้โหมันไม่นอนไม่ได้